สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาชมต้นแคนทัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สายพันธุ์นี้เขาชื่อเก๋งจีนค่ะ ดอกเขาสวยมากค่ะ ก่อนเข้าไปชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นแคนตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะคะ ซึ่งมีความสวยน่ารักและก็เลี้ยงง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ หรือส่วนการขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากค่ะ ดอกเขาจะสวยแปลกประหลาดมากเลยนะคะ ดูสีดอกของเขานะคะ และแต่ละสายพันธุ์นะคะ ดอกสวยมากเลยละค่ะ ต้นนี้นะคะ เก๋งจีนดอกแดงนะคะ หรือมังกรแดงนั่นเองค่ะ แคนตัสส่วนใหญ่จะชอบแดดจัดๆเต็มๆวันเลยนะคะ เราควรจัดวางเขาไว้ในที่แดด และให้รับแสงแดดเต็มที่ค่ะ น้ำไม่ควรให้เยอะนะคะ ควรให้อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ปล่อยให้ดินแห้งนะคะ แล้วเราค่อยรดครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ เขาอยู่ได้เลยค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์ยิ่งง่ายมากเลยค่ะ เพียง เราตัดกิ่งเขานะคะ ไปปักชำลงดินเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้เลยเลยค่ะ และขยายพันธุ์แตกหน่อได้อีกหลายกิ่งเลยเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้เอาความสวยน่ารักของแคนตัสเก๋งจีนนะคะ หรือมังกรแดงมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคนที่ชอบแคนตัสนะคะ ลองสะสมแคนตัสเก๋งจีนดูนะคะ มีอีกหลากหลายสายพันธุ์ดอกสวยงามมากเลยละค่ะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ